ให้กูมาเฮ็ดแนวนี้ เวรกรรมอีหยังของกูเนาะ กูสิกล้าย่างไปไสล่ะแนวนี้
เอาพ่อแต่งตัวแต่เช้าเลยบ่
แต่งแต่เช้าตัวกับแม่มึงอะบอกให้แต่งน่ะย่านพ่อตาย ย่านเจ้าของเป็นแม่ไม้ลบมาหอดเฮือนก็ให้พ่อท่าเล็บแดงแต่งเป็นผู้หญิงแนวนี้ พ่อละอุกอังอยู่เลย
เอาพ่อบ่ขึ้นนี่อีพ่อถามอีแม่เหรอบ่ว่ามันเกิดอิหยังขึ้น
ถามแต่ว่าแม่มึงน่ะบ่ฮู้เรื่องเลยบ่ฮู้อิหยังมึนตึ๊บ เออ เพราะว่าอีนางเล่นู่มันก็เบิ่งแปลกๆอยู่เด้ลูก
อืม ผมก็วางซั่นน่ะ มันเป็นแต่ยันครับตอนมันฉี่หน้าผม ผมเกียบเหี่ยวแตก
เหี้ยเกือบแตกเลยบ่ลูก
ครับ
อืมลูกเอ้ยเพราะว่าอีเรนูนี่นะ มันฮักโตปัญญา
ผมบ่ได้คิดนี่หยังหรอกผมคิดเป็นหมู่เป็นพวก
อืมแม่นบ่เนาะ ใหญ่ขึ้นเด้อก็มักกันเองเด้พ่อว่า อ้าวแม่ป้าสิไปไสล่ะ
พูดนะคะ
โอ้ยผู้งามเนาะ เว้ยอีดอกพวกเดียวกัน